ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
ครัวคุณต๋อย
ครัวคุณต๋อยครับขอบพระคุณฮะ
พบกันเป็นประจำแบบนี้นะฮะไม่อยากจะถามคำพูดสั้นๆว่ารักเรามากขึ้นบ้างไหม
ทุกบ่ายเลย
เอ้ย
แต่สิ่งที่ต้องฝากไว้เพื่อจะให้รู้จักเรามากขึ้นนั่นก็คือ Facebook ครับ
ใช่
ทุกวันศุกร์คุณจะเจอกับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะที่เขามีความมุ่งมั่น
ไม่เป็นไรผมจะเอาออกแล้วจะเอาออกแล้ว
อ๋อเหรอเหรอ
หมูฮะ
ออกไม่ได้นะ
ยอดวิวเราขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
หลังๆนี่ยอดวิวจริง
จริงป่ะ
จริง
พูดพูดพูดเลยเหรอ
จริงเขาไลฟ์เนี่ยตั้งแต่นาทีแรกเลยคนดูสี่ห้าคนพอไลฟ์ไปสิบห้านาทีคนดูเหลือหนึ่งคน
โอ้
หายากนะเป็นการทำสถิติ
ล้อยอกยอกคน
ไม่ ไม่แต่ว่า
คนดูหลายพันคนมากตรงๆ
อันนี้พูดตรงๆนะอย่าอย่าตลกเพราะเดี๋ยวคนดูทางบ้านเขาจะ
ใช่เดี๋ยว
ไม่เข้าใจ
แบบเอ้
เข้าใจผิด
เออ
ยอะไรก็ตลก
เดี๋ยวเข้าใจผิด
เข้าใจ
คือตั้งแต่พี่ออสทำรายการครัวคุณต๋อย
ช่วงบ่าย
เฟซบุ๊ก นะครับผ่าน Facebook เนี่ย
ครับ
อืม
Facebook ครัวคุณต๋อยบอกเลยว่าคนติดตามแล้วที่สำคัญคือ มันเพิ่มคนที่รักพี่ออส
โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
ประชากรในประเทศไทยเนี่ยมีเจ็ดสิบกว่าล้านคนคนรักพี่ออสเนี่ยเป็นล้าน
แล้วที่เหลือล่ะที่เหลือ
เออเออแล้วที่เหลือ
คนเกลียดล่ะ
ต้องถามว่าคนเกลียดดิ
คนเกลียด เอาเอางี้ดีกว่า
เอางี้
เอางี้อยากลดน้ำหนัก
ไม่ ไม่ต้องงี้เอางี้เลย
อะไร
เราตรงนี้มีความเข้าใจผิดเยอะเรื่องเกี่ยวกับโภชนาการ
เข้าใจผิดเข้าใจผิด
ฮะ
ใช่ใช่
เกี่ยวกับการลดน้ำหนักอันนี้สำคัญมากส่วนใหญ่ไม่ใช่ไปคิดเองฟังเขา
ไปคิดเอง อ่า
ชอบฟังเขาแล้วฟังมาจากที่ผิด
เออใช่ใช่
เขาว่า
คิดไอ้นี่สิเธอดีคิดไอ้นั่นสิเธอใช่ใช่แล้วเธอไปรู้จากไหนโอ้ยเขาว่า
เขาว่ากันว่าอ่า อ่า
อ่าเขาว่าก็เลยทำ
เขาว่ากันว่า
เออเออ
ตามกัน
เขาว่ากันว่า
อ่ะ
มาฟังคนนี้ว่าดีกว่า
วันนี้นะครับ ผมจะมานำเสนอแต่ผมเอาเอกสารความอ้างอิงมาจากด็อกเตอร์นะฮะฉัตรภาหัตถโกศลนะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการ
อ้างอิงอ้างอิง
อืม
และเชื่อกันว่าหากเลือกรับประทานเฉพาะเนื้อสัตว์เนี่ยนะมันมีหลายประเด็นหลายประเด็นที่มีการพูดกันต่อๆว่าเอ้ยทำอย่างนี้แล้วมันจะน้ำหนักลดอย่างแรกเลยก็คือการเลือกรับประทานเฉพาะเนื้อสัตว์
อ่าอ่า ครับ นี่นี่นี่
จะสามารถทำให้น้ำหนักลดได้
ครับขออนุญาตนิดเดียวครับ
และ ครับ
ท่านชื่อฉัตรภาฉัตรภา
อ๋อขออภัยฮะจัตรภา
อ่าเดี๋ยวไปฉัตรภาเอ้ยครับผมครับผม
จัตรภาหัตถโกศลนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการเชื่อกันว่าหากเลือกรับประทานเฉพาะเนื้อสัตว์จะสามารถทำให้ลดน้ำหนักได้
ใช่ใช่ใช่
อืม
เออ
การรับประทานอาหารประเภทโปรตีนสูงเช่นเนื้อสัตว์ไข่หรือนมก็แล้วแต่อาจทำให้น้ำหนักตัวของตัวเองนั้นลดลงได้บ้างในช่วงหนึ่ง
ไข่นม อาจนะ
เนื่องเนื่องจากอาหารที่มีโปรตีนสูงจะทำให้ความรู้สึกอยากอาหารลดลงคือไม่หิวบ่อย
ลดลง อืม
อ๋อ
แต่หากรับประทานอาหารในปริมาณที่มากเป็นประจำ
ใช่
จะส่งผลให้คอเลสเตอรอลสูงซึ่งเป็นสาเหตุของโรคหัวใจและหลอดเลือด
อืม
นอกจากนี้ยังส่งผลให้ไตต้องทำงานหนักและเสื่อมสภาพเร็วขึ้นได้
นั่นหมายความว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆอยากจะกินแต่โปรตีนโปรตีนโปรตีน
ใช่
อ่าอ่า
แล้วกินเยอะไงเพราะไม่กินอย่างอื่น
กินเยอะ มันลดได้นิดนึงแต่ผลที่ตามมามันหลายตัวไม่ว่า
แย่แย่แย่
อ๋อ
จะไตไม่ว่าใจ
อันนี้เพราะฉะนั้นความเชื่ออันนี้ไม่ดีไม่ดีอ่ะงั้นมาดูอันใหม่
ไม่ดีต่อไป เป็นความเชื่อที่ผมเคยเชื่อเชื่อกันว่าการงดรับประทานคาร์โบไฮเดรตแล้วจะผอม
อ่าอ่าไม่กินแป้งนะ
ผมเชื่อแบบนี้นะฮะ หากขาดคาร์โบไฮเดรตร่างกายก็จะขาดพลังงานคุณผู้ชมจินตนาการตามและเริ่มนำไขมันมาเผาผลาญที่เรามีอยู่หรือเรียกว่าภาวะคีโตซิสนั่นเองผลที่ได้คือน้ำหนักตัวจะลดลงก็จริง
ใช่ แต่
แต่มีผลข้างเคียงคุณผู้ชมบางทีคุณจะอ่อนเพลีย
ใช่
ปวดศีรษะคลื่นไส้ปวดท้องหัวใจเต้นเร็วและอาจจะมีไข้ได้
ขออนุญาตเสริมไปตรงนี้นิดนึงเขาเคยเป็นอย่างนี้เป็นจริงๆ
ครับผม เป็นเป็นครับผมเป็น
เขาไม่กินแป้ง
แล้วเรานึกว่าผีเข้า เรานึกว่าณวัฒน์ผีเข้าไม่ใช่เขาไปหยุดแป้งอ่ะต่อไป
ไม่ หยุดแป้งอันนั้นคืออย่างที่สองไม่ถูกอย่างที่สามทุกคนจะคิดอยู่เสมอว่าน้ำมันก็คือไขมัน
ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก ใช่ใช่ใช่
ยิ่งกินเดี๋ยวยิ่งอ้วนความเชื่อห้ามรับประทานน้ำมันหรือไขมันใดๆเพราะจะทำให้น้ำหนักขึ้นไขมันเป็นสารอาหารคุณผู้ชมที่มีความจำเป็นต่อร่างกายและขาดไม่ได้นะเนื่องจากไขมันเป็นตัวช่วยดูดซึมนะฮะวิตามินต่างๆทุกประเภท
ใช่
ที่เป็นส่วนประกอบของเซลล์เนื้อเยื่อช่วยให้ผิวหนังชุ่มชื้นและปกป้องอวัยวะภายในด้วย
เพราะฉะนั้นขออนุญาตเสริมตรงนี้นิดนึง
ยินดีครับ
กินวิตามินกันใหญ่เลยโดยเฉพาะคนแก่กินกันใหญ่เขาบอกกินโน่นกินนี่บีโน่นบีนี่ไม่กินไขมันเลยไม่กินเลย
อ่ากินหมด ครับ
แล้วมันจะดูดซึมยังไง
อ่า
มันไขมันมันเป็นตัวช่วยดูดซึม
ไขมันช่วย ดูดซึมวิตามินที่คุณมีอยู่เข้าไปในร่างกายเพื่อช่วยให้สุขภาพคุณดีขึ้นอยากจะแนะนำตามนี้
อืม นี่
ให้ใช้น้ำมันรำข้าว
อ่า
น้ำมันมะกอกน้ำมันคาโนล่านะครับและน้ำมันถั่วลิสงในการประกอบอาหารหลีกเลี่ยงรับประทานอาหารที่ผ่านการทอดเนื้อสัตว์ที่มีไขมันสูงขนมอบกรุบกรอบทั้งหลายแหล่นะฮะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ก็ดีนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกว่าสุขภาพไม่ดีแล้วน้ำหนักอาจจะกลับขึ้นมาเพราะว่าการรับประทานอาหารบางประเภทเพียงอย่างเดียวแล้วจะผอมตลอดไปมันไม่จริงครับ
มันไม่มีเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อเรื่องพวกนี้เด็ดขาดนะครับการทานอาหารต้องถูกสุขลักษณะนั่นข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อสองออกกำลังกาย
มันไม่มี ใช่ นะบางบางคนนะบอกว่าขอโทษนิดนึงครับบางคนบอกว่าจะทานเฉพาะผลไม้อย่างเดียวแล้วมันจะผอมจะทานเฉพาะซุปแล้วมันจะผอมไม่จริงนะไม่จริง
พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่จริง ไม่จริงเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามที่อยู่ทางสายกลางหรือมัชฌิมาปฏิปทา
ครับ
อันนั้นสำคัญที่สุด พักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ครัวคุณต๋อย